เฮ้โยก็สวัสดีน้องๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม EpicTreasure กันเหมือนเดิมนะครับ อืมก็วันนี้พี่ก็จะมาเล่น เกาะชาบันดี้นะ อันนี้ผมก็จะอธิบายไปด้วยนะว่ามันเล่นอะไรอะไรยังไงนะ ก็คือไอเกาะเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเวลาเปิดปิดของมันเนี่ยก็คือข้างบนเราต้องเล่นก่อนห้าชั่วโมงก่อนที่เวลาจะหมดเนี่ยครับ ก็คือตอนแรกมันก็จะไม่มีอะไรเลยเราก็เล่นมาไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ เห็นไหมด่านที่หนึ่งสองสามพอไอ้ที่มันมีกล่องสมบัติข้างบนนี่ก็คือเป็นที่ได้ของขวัญนะนั่นแหละโอเคก็เล่นมาเรื่อยแต่พอถึงด่านที่หกปุ๊บพอเราชนะด่านที่หกปุ๊บมันก็จะมีไอ้อันนี้คือเด้งขึ้นมานะ นี่อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าแต่ละอันมันทำอะไรได้นะ อันแรกเลยอันเนี้ย มันก็คือ เอาไว้ชุบชีวิตนะก็คือแต่ว่าตัวตอนเนี้ยตัวพี่ยังไม่ตายไงยังไม่มีตัวไหนตายสักตัวเลยมันก็เลยยังไม่มีตัวไหนขึ้นโอเคแล้วก็อันที่สอง healing ป่ะเออนั่นแหละ ก็คือการเพิ่มเลือดก็ถ้าตัวไหนแบบเลือดได้น้อยอ่ะเรากดกินเนื้อไปสองชิ้นปุ๊บมันก็จะเลือดเต็มเลยแต่ว่าตอนนี้พี่ก็ยังไม่เพิ่มอ่ะมันก็ยังสู้ไหวอยู่เดี๋ยวพี่ก็จะเล่นให้ดูด้วยส่วนอันนี้ อันนี้มันก็คือถ้ามุดเรากดเนื้อ หนึ่งชิ้นใช่ไหมมันก็จะสุ่ม สุ่มว่าเราจะได้ อะไรมันจะบวกเอ่อมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะอัพมันจะอัพพลังให้เราอ่ะอ่า อย่างอันนี้มันก็ น่าจะบวก damage นะเอ่อ attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทั้งทีม แล้วก็อันนี้จะบวกเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะบวก speed ก็คือการออก skill ก่อน อ่าแต่ว่าถ้ามุดเรากดไอเนื้อไปแล้วปุ๊บ แล้วถ้าเราได้ไอเอ่อบวกเลือดก็ดันบวกเลือดมาหนึ่งอัน นะแต่ว่าพอเราชนะด่านที่เจ็ดแล้วพอด่านที่แปดอ่ะ มันจะหาย เอออ่ะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวพี่ขอเล่นแบบว่า ไม่กดอันนี้ก่อนนะเล่นธรรมดาไปก่อน โอเคมา เดี๋ยวผมขอเล่นแบบธรรมดาไปก่อนแล้วกัน แต่ว่ามันมันจะโหดนะแรกๆอ่ะมันจะอ่อนแต่พอหลังๆมันจะโหดแล้วพอเราแบบผ่านไปเรื่อยๆอ่ะมันเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆเลย และแม่งก็ยากด้วย ก็สองตัวหลักๆที่พี่จะคอยชุบชีวิตแล้วก็เพิ่มเลือดก็จะเป็นเอสกับซันจินะ สองตัวนี้จะแบก ตัวอื่นเราก็ปล่อยตายไปไม่เป็นไร เออแล้วก็เกาะเนี้ยมันจะมีอยู่สองโหมดมันจะมีโหมดกลางวันกับโหมดกลางคืนก็คือถ้าเราผ่านโหมดกลางวันไปแล้วอะถึงด่านที่สิบห้าตีครบอะไรหมดแล้วอะมันก็จะไปไปเป็นโหมดกลางคืนแต่ว่าโหมดกลางคืนนะคือมันจะยากตรงที่แบบตัวเราตายห่าหมดแล้วอะ ก็คือแบบตัวเราตายหมดแล้วแล้วเราจะไปสู้กับโหมดกลางคืนได้ไงวะ จริงปะทำไมจีไม่ผมไม่เข้าใจ จี เอ็ม ว่าทำไมคือแบบว่าพอถึงโหมดกลางคืนปุ๊บก็รีตัวใหม่หมดเลยด้วยก็คือแบบให้ตัวอื่นมีพลังชีวิตเท่าเดิม เออ เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมจะผ่านด่านสิบห้า แล้วก็นี่ให้ดู เนี่ยเออแล้วอย่างปุ๊บมันก็จะมีเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังที่หลังแล้วกัน มันจะมีแลกไอเทมได้ด้วย เดี๋ยวให้ถึงด่านสูงๆกันมันจะได้ได้ไอเทมดีๆไง ก็ถ้าใครมีพวกจิมเบกับหลอก็เอามาลงมาได้นะมันก็ดีนะช่วยหิวได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวดูว่าเราจะถึงด่านสิบห้าไหม ไอ้ด่านสิบห้าพี่ว่ามันน่าจะถึงแล้วแต่ว่าแต่พอไปโหมดกลางคืนนะมันน่าจะไม่รอด แล้วกิจกรรมรายเดือนมันมีให้ทำโหมดกลางคืนเนี่ยคือแม่งโคตรยากเลย คือ จี เอ็ม ไม่รู้มันใช้หัว แม่มือหัวอะไรคิด <laughs> คือมันทำให้ยากขนาดนี้ นี่หลักๆเลยก็จะเป็นเอสกับซันจินะที่คอยแบก ตัวนี้ลงไปลงไปก็ตายเชื่อผมไหม <laughs> พอหลังๆเนี่ยเชื่อตัวเริ่มไม่โหดแล้ว ตัวของศัตรูเริ่มโหดแล้ว ที่เราตีอันนี้มันไม่ใช่บอทนะ มันก็คือผู้เล่นนี่แหละแต่เหมือนมันจะซุ่มแรนดอมมาอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อุ้ยเรียบร้อยเอสติดหินติดสถานะเนี่ยข้อเสียของเอสคือถ้ามันติดสถานะอย่างเงี้ยมือมันสามารถไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้ไงถ้าเป็นซันจิอะ ซันจิอุซบเนี่ยมันยังมีเผาไหม้ไหม อ่ะเอสผมตายแล้วนะ โอเคเมื่อกี้เอสพี่ตายแล้วใช่ไหมเนี่ยพี่ก็จะมาชุบชีวิตเอส นี่เราก็ใช้เนื้อสามชิ้นปั๊บ ไหมแล้วก็ชุบชีวิตเอสขึ้นมาได้ละ ถ้าเราจะฮิวซันจิเราก็กดใช้แต่ว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูว่ายังไหวหรือเปล่า อ่ะ เนี่ยด่านที่สิบห้ามันถึงอยู่แล้วแต่ว่าเวลาแบบ ไปโหมดกลางคืนนะมันสู้ไม่ได้เว้ยคือตัวเราตายห่ากันหมดแล้วอ่ะ มันจะเอาอะไรไปสู้วะ นี่ โอเคถึงสิบห้าแล้วเดี๋ยวนะขอฮิวให้ซันจิก่อนนะ โอเคฮิวให้ซันจิก่อนเดี๋ยวพี่จะลอง สู้ในโหมดกลางคืนดูนะเดี๋ยวพี่จะแบบชุบชีวิตให้หมดเลยนะทุกตัว จะลองดูด้วยว่าจะไหวหรือเปล่า คลิปนี้ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับก็ ดูกันเรื่อยๆ เดี๋ยวบางทีผมอาจจะกอให้ก็ได้ ดูเอ๊ะจะตายอยู่แล้ว <laughs> เอ๊ะจะตายอีกแล้ว เนี่ย อันเนี้ยคือเป็นเปลี่ยนเป็นโหมดเป็นเปลี่ยนเป็นโหมดกลางคืนแล้ว เห็นปะ ก็จะคือเริ่มใหม่ เริ่มหนึ่งใหม่แล้วก็ดูนะ ตัวเราก็ตายห่าเหมือนเดิม เนี่ยพี่ไม่เข้าใจตรงเนี้ยแทนที่ จี เอ็ม อะคือมันจะแบบพอเปลี่ยนเข้าสู่โหมดกลางคืนแล้วนะ มันก็น่าจะรีตัวละครให้เรานะเว้ย เออ โอเคเดี๋ยวพี่ลองเอ่อชุบชีวิตมาให้หมดเลยแล้วกัน เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราชุบชีวิตเมื่อกี้นะผมชุบชีวิตใช้สามเนื้อใช่ป่ะแล้วถ้าเราจะชุบตัวต่อไปเราต้องใช้สี่ มันจะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งอ่ะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมชุบมาให้หมดเลยกันเนื้อเยอะ แล้วก็ฮิวนี่ไปอ่ะ แล้วก็สุ่มอันนี้ให้ด้วย ดูได้อะไรโอเคได้ speed โอ้ speed สองเลยเหรอ โอเคได้ attack มาแล้ว อันนี้มันมีแล้วใช่ไหมแต่พอถึงด่านต่อไปนะมันหมด อันนี้แล้วก็เป็นสมบัติมันเอาไว้เอ่อแลก item ได้นะ เนี่ยมันก็จะมีแลกแต่ก็ไม่ต้องแลกหรอกมันไม่คุ้มแต่อันเนี้ยอันเนี้ยมันก็น่าจะคุ้มหน่อยนะได้สี่ดาว โอเคป่ะเดี๋ยวเราก็ไปลองสู้กัน เดี๋ยวพี่จะลองทำดูนะว่ามันจะผ่านหรือเปล่าโหมดกลางคืน คือพี่ตั้งแต่ที่เล่นมานะผ่านแค่ครั้งเดียวคือช่วงแรกๆตัวที่แบบ คู่ต่อสู้มันยังไม่โหดอ่ะเออคือตอนนั้นตัวพี่ยังไม่โหด หรือว่าจะผ่านหรือเปล่า ฆ่าฟูจิโทระก่อนได้ไหม เดี๋ยวมันเออโอเคสวย โหเอสมันถึกยังวะ โอเค หืมเจอคู่ต่อสู้ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยไม่น่าไหวเอาจริงๆนะ ยิงไป เออ สามโหอีกสิบห้ามัน มันจะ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 ทันเหรอวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอฮิวก่อนเดี๋ยวพี่จะพยายามทำให้ผ่านดูดิว่ามันจะผ่านไหม อ่ะ ว่าใช้เนื้อแม่งโคตรเปลืองเลย คีบวกเลือดสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะให้ผ่านสิบห้าด่านเนี่ยหมดในโหมดกลางคืนนะพี่ว่าน่าจะใช้เนื้อไปกินหมดเลย แล้วเผลอๆไม่ผ่านด้วย โอ้โหอีกทีเดียวตีไปดิ อย่าติดพิษนะโอ้โหติดพิษอีก เสียเลือดเลย โอ้โหดูดิค่าพลังแต่ละคนนะมันก็คือแบบ หกแสนทั้งนั้นเลยอะ เอ้ย ไม่น่ารอด อือหือ เรียบร้อยล่วงครับไม่ไหว จบ <laughs> เนี่ยครับมันก็จะประมาณเนี้ยคือมันจะยากในโหมดกลางคืนนะเออ แต่พี่ก็ไม่เข้าใจทำไม แล้วก็มันจะมี quest ของมันใช่ไหมเนี่ยที่พี่พยายามผ่านด่านกลางคืนนะมันจะมีเป็นภารกิจรายเดือนของมันเป็น quest รายเดือน ก็คืออันไหนวะ อันนี้อันนี้ นี่อันนี้ก็คือโหมดกลางวันเห็นไหมมันจะเขียนว่า day mode ผ่าน day mode ธรรมดา อันนี้ถึงสุดหกครั้งใช่ปะพี่ก็ได้สามครั้งแล้วเอออันนี้พี่ก็ได้เงินมาสิบห้าล้านก็คุ้มอยู่ เนี่ยอันเนี้ย night mode หนึ่ง time เห็นไหม คือมันยากอะใครจะไปทำได้ว่านอกจากแบบคนที่แบบว่ามีตัวละครเยอะๆอะเออตัวละครแบบเทพๆเยอะๆอะ อันนั้นอะถึงจะทำได้นะ โอเครับของขวัญเราได้สิบห้าล้าน โอเคก็เนี่ย เกาะชาบันดี้เอ้ยไม่ใช่เกาะชาบันดี้ดิเออใช่ปะเออเกาะชาบันดี้อะไรวะกูงงมาแล้วเออเกาะชาบันดี้ก็จะประมาณนี้แหละ เออ ก็โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีมีเท่านี้แหละก็คือมาอธิบายให้ฟังว่ามันทำอะไรแล้วก็เล่นให้ดูแล้วก็มาบ่นให้ฟังว่ามันยากเออ ก็ถ้าใครรู้วิธีแบบเล่นง่ายๆก็ช่วยแนะนำพี่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้โอเคครับผมก็บ๊ายบาย ไปแล้ว